แต่ ทำไมถึงเจาะจงที่อนันตชัยชัยเดชนะก็คือ พี่ที่ผมเคารพนะครับ เพราะว่ามันสามารถ เรียกเรตติ้งได้ เรียกเรตติ้งได้คือ หนึ่งถ้าคุณอนันตชัยหรือพี่อนันตชัยผมเนี่ยมาเป็น ทีมทนายให้ทั้งหมด จะได้เอาไปอ้างได้ไงครับว่า นี่ไง ระดับพี่อนันตชัยชัยเดชเนี่ย ยังมาเป็นทนายให้ผมเลย ดังนั้นเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมถูกตำรวจจับเป็นแพะ นะ การรับบริจาคเงิน ของกลุ่มยูทูบเบอร์ก็ดี ของกลุ่ม เอฟ ซี ก็ดี ก็จะมีการรับบริจาคเพื่ออ้างมาเป็นค่าทนายความให้กับ พี่อนันตชัยชัยเดชผม เขาต้องอ้างว่าหนึ่ง เนื่องจากพี่อนันตชัยชัยเดชเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง อันนี้คือแผนนะครับแผนแผนประทุษกรรมนะครับ นะ อันนี้พูดได้ฟังแผนประทุษกรรมของของขบวนการเหล่านี้อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะสมมุติถือว่าเป็นละครแล้วกันผมเล่าละครให้ฟัง ละครลิงให้ฟังแล้วกัน นะ ต้องการเรียกเรตติ้งในการ ปั่นราคา ให้มีเงินบริจาคเข้ามานะครับให้มีเงินบริจาคเข้ามา พอเงินบริจาคเข้ามา ก็จะผ่องถ่ายกันเป็น สายสาย สายนางรำก็สายหนึ่ง อันสายนางรำไม่ต้องพูดนะว่าเป็นใครรู้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววันที่ผมยึดทรัพย์ได้ผมยึดผมผมจะบอกให้ฟังเลยว่าสายสายนางรำนี่คือใคร นะ นะครับ สายหนึ่งก็คือสายยูทูบเบอร์นะครับ สายหนึ่งก็สาย เครือข่ายของ นะ พวกเหล่านี้ มันจะแบ่งกันเป็นสายสายเลย เหมือนที่ มีคนคนหนึ่งพูดอ่ะ กระบวนการสิบแปดมงกุฎนะ คนเหล่านี้ จุดมุ่งหมายเนี่ย ไม่ได้สนใจเรื่องคดีของตัวเอง นะ เพราะว่า คดีของตัวเองเนี่ย ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตัวเองทำอะไรผิดไม่ผิด ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตัวเองฆ่าเด็กไม่ฆ่าเด็ก นะครับ อันเนี้ย ตัวเองรู้อยู่แล้วตัวเองไม่ได้สนใจที่จะให้ทำคดี อยู่แล้วแต่ตัวเองสนใจคือทำอย่างไรก็ได้ที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าของเครือข่ายของพวกตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่ได้สนใจว่าตัวเองเนี่ย จะเอามาสู้คดี ผมขอบคุณนะ แล้วก็ดีใจที่พี่อนันตชัยชัยเดชผมเนี่ยนะ ไม่รับทำคดีนี้ ผมลุ้นแทบแย่ เพราะว่าตอนแรกผมก็มั่นใจว่าพี่อนันตชัยชัยเดชจะรับทำให้นะ เพราะพี่แกก็โอ้โหเกิดมาเยอะเกินจนเราคิดว่าต้องรับทำแน่นอนเลยในประสบการณ์เรา แต่ปรากฏว่าพี่อนันตชัยชัยเดชแกไม่รับทำนะพอไม่รับทำเนี่ย นะครับ ผมก็ดีใจนะ ส่วนหนึ่ง นะครับแต่ก็อยากจะกราบเรียนพี่นะครับว่าตำรวจที่เขาไปโทรหาพี่เนี่ยนะ เขาไม่อยากให้พี่ไปแปดเปื้อนสกปรกนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวทาง เอฟ ซี ของพวกกลุ่ม ยูทูบเบอร์เนี่ยก็บอกว่าอันนี้ไงตำรวจกลัว นะ กลัวจำเลยชนะ เลยต้องไปบังคับพี่อนันต์ชัยเนี่ยไม่ให้รับทำคดี เดี๋ยวเข้าใจกันไปอีก ผมยืนยันนะครับว่า สิ่งที่พี่อนันต์ชัยได้รับข้อมูลจากตำรวจไปนะครับ เป็นสิ่งที่เขาเตือนนะครับ ด้วยความรักพี่นะครับว่า อย่าไปแปดเปื้อนสิ่งสกปรกเลย นะ จำเลยนะครับหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะกระบวนการเหล่านี้ที่มีทั้งยูทูบเบอร์เนี่ย สาย dark สายโจรอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย นะครับ นะ มีพวก เอฟ เอฟ ซี ที่มีหมายจับนะครับ นะที่ผู้หญิงที่มีหมายจับคดีฉ้อโกง ก็อยู่ในกลุ่มของกระบวนการเหล่านี้ หลายคน บางคนก็เคยมีประวัตินะครับเกี่ยวกับอาชญากรรมก็มีนะ ซึ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ ผมไม่อยากให้พี่อนันต์ชัยชัยเดชของผมเนี่ย เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะบอกให้เลยว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว นะครับ แผนเหนือเมฆพวกนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่า คดีนี้มีการตรวจสอบพยานหลักฐานไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับที่ผ่านมานะ เมื่อยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมามีการตรวจสอบพยานหลักฐานไปแล้วนะครับ แล้วทุกคนเห็นไพ่แล้ว เห็นไพ่แล้วเนี่ยเห็นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ ไม่มีใครเห็นผมบอกแค่นั้นดีกว่าไม่มีใครเห็น ฝั่งจำเลยเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็น ฝั่งทนายจำเลยที่ถอนตัวไปก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็น แล้วผมอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าการถอน ตัวออกจากการเป็นทนายความทางโซเชียลมีเดียนะครับ ยังไม่มีผลตามกฎหมายนะครับเพราะขณะนี้เนี่ยจำเลยยังหาทนายความมาแทนนะครับคนที่ถอนตัวไปไม่ได้นะครับ ผมเรียนด้วยความเคารพว่า จำเลยในคดีนี้ ยังมีทนายความชุดเดิม เป็นทนายอยู่นะครับ จนกว่าจะถึงวันที่แปดมีนาคมครับ ศาลจังหวัดมุกดาหาร ถึงจะมีคำสั่งว่า จำเลยเนี่ย อนุญาต ให้ทนายความกลุ่มนี้ ถอนตัวหรือไม่ นะครับ และจะตั้งทนายความชุดใหม่ให้กับจำเลยหรือไม่จะเป็นทนายอาสาหรือจะเป็นทนายที่จำเลยหามาเอง ศาลจะใช้ ตรงจุดนี้ ในวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่น้องประชาชนครับอย่าหลงประเด็นนะครับ แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ถึงจะมีผลตามกฎหมายว่า ทนายความไม่ถอนตัวไปทั้งหมดนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทนายหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับจำเลยยินยอมหรือไม่ถ้าจำเลยค้านนะครับ แล้วอ้างว่าทนายความที่ถอนตัวไปเนี่ย ทำให้ จำเลยเสียหาย ตรงนี้แหละครับ ความมันจะเกิดขึ้นความบันเทิงจะเกิดขึ้น นะครับกับทนายกลุ่มนี้ กลายเป็นว่าทนายความกลุ่มนี้คือทิ้งลูกความ ซึ่งจำเลยมีสิทธิ์ที่จะไปร้องสภาทนายความนะครับถ้ามีการรับค่าจ้างไปแล้วบางส่วน นะครับ อันนี้ผมเตือนด้วยความเคารพนะ ว่า มันยังไม่จบนะครับ อีกประเด็นหนึ่ง ศาลจังหวัดมุกดาหารนะนะครับ ได้มีคำสั่งแล้วนะครับ ให้จำเลยเนี่ยและทนายจำเลยเนี่ย แก้ฟ้องในคดีละเมิด นะครับเงินจำนวน สิบจุดสาม ล้านบาท ในคดีที่พ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย เรียกค่าเสียหายละเมิด สิบจุดสาม ล้านบาท จำเลยและทนายจำเลยเนี่ยนะครับ ต้องแก้คดีละเมิดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ทนายจำเลยและจำเลยจะต้องส่งบัญชีรายชื่อพยาน ว่ามีการจะสืบพยานปากนี้ประเด็นไหน นะครับแล้วก็มีพยานกี่ปาก ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ จำเลยเนี่ย ยังไม่มีทนายความเพราะทนายความถอนตัวไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีผลตามกฎหมายนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ นะ ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ จำเลย อ้างว่าทุนรอนเนี่ย ใกล้จะหมดสตางค์แล้ว เพราะว่า ต้องมีค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างทนายความชุดใหม่มาทำ นะ ผมก็ไม่เห็นจำเลยเดือดร้อนอาทรอะไรเลย นะเช้าตื่นมาก็เดี๋ยวนี้มีไมค์ยุคใหม่นะครับ เวลาพูดเนี่ยต้องมีเอ็กโคด้วย อย่างวันนี้ผมเห็นตอนที่ตอบโต้พี่อนันต์ชัยชัยเดชนะนะครับ เขาพูดเลย อันนั้นจะใช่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  นะ พูดเหมือนกับนักร้องในอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีตเลย อันนั้นจะใช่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  นะ นะคือมันเอ็กโคเลยผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปซื้อไมค์ให้ โอ้โห เสียงมันเอ็กโคมากเลย ฟังแล้วดูเท่ดูมีเสน่ห์นะ แต่ผมบอกได้เลยครับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า คดีนี้ ไม่ว่าใครจะมาเป็นทนายความนะ ผมขอยืนยัน ด้วยเกียรติของผมเองว่า ยาก นะยากนะครับ นะครับยาก นะยากมากนะครับ ผมไม่ได้ให้เกียรติทนายอะไร ผมบอกว่าผมไม่ได้เกียรติทนายเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไร คือเนี่ย เราไม่เคยให้เกียรติทนายพวกนี้อยู่แล้วบางคนนะครับ เพราะคนพวกนี้ไม่ได้สู้กันด้วยฝีมือ ไม่ได้กันสู้ด้วยวิชาชีพนะครับ ไม่ได้สู้กันด้วย ด้วยเขาเรียกอะไร การต่อสู้คดีกันในเรื่องของใช้กฎข้อกฎหมายมาสู้กัน นะอันนั้นบางคนเนี่ยผมไม่สนใจหรอกนะ ทนายบางคนผมไม่เคยให้ราคา นะครับเพราะว่าผมไม่เห็นวันๆเขาทำหน้าที่ทนายความ ผมเห็นเขาเป็นคนว่างงานไม่เห็นมีงานการทำทนายอะไร ทนายบางคนไปตบทรัพย์เขา ทนายบางคนเนี่ยไปล้มคดียาเสพติด นะถูกออกหมายจับอย่างนี้เขาเรียกทนายเหรอครับ นะครับไม่ใช่เรียกทนาย นะ ทนายบางคนเนี่ย ผมพูดให้ฟังก็ได้นะผมมีคดีหนึ่งเล่าให้ฟังเลยก็ได้เดี๋ยวก่อนจะต่อไปเนี่ย มีคดีหนึ่งเนี่ย เป็นนักธุรกิจ นะ แล้วก็รู้จักสนิทกับผม นะ ปรากฏว่า มีการจ้างทนายความชื่อดังคนหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะ เดิมเนี่ย มีผู้ใหญ่แนะนำให้ นักธุรกิจคนนี้ จ้างทนายชื่อดังคนนี้แหละนะ เป็นทนายความให้ ปรากฏว่าหลังจากที่นักธุรกิจเพื่อนผมคนนี้ได้คุยกับทนายคนนี้คนดังเนี่ยนะ ครั้งเดียวเอง ครั้งที่สองเนี่ยเขาให้เงินไปก้อนหนึ่งค่าเสียเวลา เขาไม่จ้างนะครับ ทนายคนนี้ ดังมากครับไม่จ้างครับเพราะอะไรเพราะเขาดูจากประวัติแล้วโอ้โหเป็นทนายสายโจรชัดๆนะครับเขาไม่จ้างครับ เขาไปจ้างใครรู้ไหมครับ อันนี้ผมพูดเลยนะครับเขาจ้างพี่อนันต์ชัยชัยเดชครับ นะเขาจ้างพี่อนันต์ชัยชัยเดช เขาไม่จ้างทนายชื่อดังคนนี้ เพราะเขาบอกเลยว่าคนนี้ เขารับประวัติไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้ซื่อตรง ดังนั้นถึงบอกว่าทนายบางคนเนี่ย นะครับผมยกมือไหว้เป็นสนิทใจ บางคนอย่าให้ผมยกมือไหว้เลยผมถุยได้ซ้ำไป เพราะว่าเป็นทนายสายโจร ทนายสายยาอย่างนี้ นะ มันไม่ใช่ทนายที่เป็นทนายวิชาชีพ ทนายความมีแปดหมื่นกว่าคนผมไม่เกียรตินะครับแปดหมื่นกว่าคนเนี่ยแต่ว่ามีอยู่สองสามคน ผมบอกว่าพวกนี้มันคือพวกทนายสายโจรทนายสายยาผมไม่ให้แต่ถุยอย่างเดียวไม่มีราคาสำหรับผมหรอกนะแต่นั้นไม่ต้องมาคุยกับผมเรื่องให้เกียรติทนายไม่ให้เกียรติทนาย